สวัสดีครับก็นะครับ วันนี้เรามาเอาใจเขาเรียกว่าสายทำมาหากินนะครับสำหรับ คนที่นะครับมีรถที่ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีโก้ ไททันนะครับ แล้วก็อีซูซุ นะครับมิตซูนะครับ วันนี้นะครับเรามีชุดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ใช้รถเดิม อยากจะยกคลัตช์เดิมนะครับนี่ฮะ ผ้าที่เราสั่งขึ้นมาผลิตขึ้นมาพิเศษนะครับ เพื่อที่จะทนทานนะครับ แล้วก็ขับ จับได้ดีขึ้นนะครับนะฮะเป็นชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นของวีโก้นะครับนะฮะ พร้อมยก นะครับ 4,999 บาทนะครับนะฮะคุณได้ของดีๆนะฮะมีประกันให้นะครับ กับชุดคลัตช์ที่ใส่ในรถเดิมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้านะอาคุณปู่คุณย่าคุณยายนะครับ ก็ เข้ามาเพียง 4,999 บาท เรายกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะเป็นนี่ครับดูเนื้อผ้านะครับนี่ครับนะครับนี่นะครับ ของเราการันตีว่าดีและทนแน่นอนนะครับสำหรับรถเดิมๆย้ำนะครับรถเดิมๆนะครับนะฮะ จับขึ้นดีนิดนึงนะครับกว่าเดิมกว่ารถเดิมๆนะฮะแล้วก็ขับง่ายเข้าเกียร์ง่ายแน่นอน ก็ฝากทุกคนครับนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ขอบคุณครับ